มาเริ่มชิ้นแรกกันเลยค่ะพี่แอ้ค่ะนี่ค่ะเป็นไมโครเวฟนะคะจากแบรนด์
ค่ะ
ELECTROLUX เลยรุ่นนี้นะคะขนาด 20 ลิตรรุ่น EMG 20นะคะ D38GB ของเรานะคะนี่เป็นไงคะ
ใช่ค่ะเป็นไมโครเวฟขนาด 20 ลิตรนะคะสามารถรังสรรค์เมนูได้มากมายเลยนะคะเพราะว่าเขามีเมนูอัตโนมัติถึง
ใช่
8 เมนูด้านนี้เลยค่ะน้องกิ๊กขาและที่สำคัญนะคะด้านในนี่เปิดโชว์ก่อน
ค่ะ
กว้างขวางนะคะนี่ด้านในนะคะของเขาเคลือบผิวเทฟลอนแบบทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ
เขามีกำลังไฟในหมวดย่างถึง 1,000 วัตต์เลยทีเดียวค่ะ
ว้าวสูงเลยทีเดียวค่ะและที่สำคัญก็มีโปรแกรมละลายอาหารนะคะสำหรับพวกอาหารแช่แข็งนะคะตัวนี้สามารถละลายได้รวดเร็วแล้วก็ทั่วถึงด้วยนะคะแบบเช่นพี่อาซื้อไก่แช่แข็งมาพี่อาเอาลงไปใส่ในไมโครเวฟตัวนี้ก็สามารถละลายได้เลยแล้วก็จานหมุนของเขานะคะขนาดกว้างมากเลยนะคะ27
นี่ด้านนี้นะคะ รีบๆเนาะ
มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะคะทำให้เวลาที่เราเอาอาหารเข้าไปเวฟเนี่ยทำให้สุกทั่วถึงร่วมกันเลยอ่ะและที่สำคัญเขามีฟังก์ชันนะคะป้องกันอันตรายจากมือเด็กด้วยนี่สำคัญมากค่ะพี่แอ้ค่ะเพราะว่าครอบครัวบางครอบครัวเรายังมีลูกน้อยยังมีเด็กอ่อนนะคะกำลังวัยซนเนาะอุ้ยทำอะไรอยู่แล้วถ้าเกิดวางไมโครเวฟไว้ในที่ต่ำมากๆอย่างเงี้ยบนโต๊ะอย่างเงี้ยเด็กเอื้อมถึงโอ้อันนี้อันตรายแน่นอนเขามีฟังก์ชันป้องกันการให้เด็กไปจับด้วยอันนี้ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะน้องกิ๊กค่ะ ใช่ค่ะ